ถ้าเราดูอัตราการเกิดของประชากรนะครับทั้งโลกเลย จะค่อยๆน้อยลง ซึ่งมองว่าอันนี้มันเป็นปัญหาระดับประเทศระดับโลกแล้วนะ
เรื่องมันจะส่งผลต่อ GFC ป่ะครับ
ถามว่าคนเกิดน้อยลงมีผลกับเราไหม เรามองกลับกันนะครับเรามองกลับว่าจริงๆอันนี้เป็นโอกาสนะ success rate 73% ที่เรามีมาในปัจจุบันนี้เนี่ย มันไม่ใช่ว่าเกิดมาจากจุดจุดเดียวพลาด1จุดเนี่ยเปอร์เซ็นต์มัน drop ไปแล้วความละเอียดทุกๆส่วนนะครับทุกๆเปอร์เซ็นต์ที่เพิ่มขึ้นมาสำหรับคนที่มารักษามันมีผลมากๆ 1% ของแต่ละคนมันไม่เท่ากันนะคนที่มาหาเราคือคนที่มายากมากๆเพราะฉะนั้นตรงนี้เราต้องทำให้ ทุกจุดเนี่ย มีความหมายมีความสำคัญ
เตรียมพบกับงานสัมมนาลงทุนนอกกับลงทุนแมน งานสัมมนาที่อัดแน่นไปด้วยความรู้เรื่องการลงทุนต่างประเทศ พบกันวันที่ 8 ตุลาคมนี้ที่ True Icon Hall ไอคอนสยาม บัตรราคา 3,600 บาท เปิดขายบัตรวันที่ 31 สิงหาคมนี้เวลาเที่ยงตรงที่ Facebook Page ลงทุนแมน
ก่อนอื่นเนี่ยก็ต้องขอสอบถามก่อนเลยนะสำหรับคุณผู้ฟังที่อาจจะยังไม่เข้าใจกระบวนการของธุรกิจสำหรับผู้มีบุตรยากเนี่ยอยากให้รบกวนคุณสนช่วยเล่านิดนึงว่า process ของการทำตรงเนี้ยมันมีอะไรบ้าง
ก็การให้บริการของ GFC เรานะครับจะแบ่งเป็นบริการทั้งหมด 5 ส่วนด้วยกันนะครับก็เป็นส่วนแรกเนี่ยเป็นการส่วนของการให้คำปรึกษาก็จะเริ่มจากการที่มีคู่สามีภรรยานะครับหรือผู้ที่สนใจที่อยากจะมีบุตรเข้ามารับคำปรึกษา
มีปัญหาอะไรบ้างเลยใช่ไหมครับนะ
มีปัญหาอะไรแล้วก็เข้ามาตรวจร่างกายเครื่องเบื้องต้นเลยครับ
ครับ
ตรวจท่านคุณสุภาพบุรุษสุภาพสตรีนะครับว่ามีปัญหาอะไรไหมทำไมถึงยังไม่มีลูกนะครับแล้วก็จะมีการเลือกแพ็กเกจที่เหมาะสมในการรักษาขั้นตอนบริการที่2ของเราคือการฉีดเชื้อหรือ IUI นะครับก็จะเป็นขั้นตอนการรักษาที่ก็จะเป็นการเตรียมไข่นะครับแล้วก็คัดน้ำเชื้อมาแล้วฉีดกลับเข้าไปซึ่งเป็นวิธีการกึ่งธรรมชาติอัตราความสำเร็จวิธีนี้ก็จะอยู่ประมาณสัก 10% ของ GFC อยู่ประมาณ 10-13% บริการที่3จะเป็นการทำเด็กหลอดแก้วหรือ ICSI ก็จะเป็นวิธีที่ค่อนข้างที่จะนิยม นะครับก็จะเป็นการเก็บไข่เก็บสเปิร์มมาแล้วก็คัด แล้วก็มีการผสมเทียมข้างนอกเลี้ยงในตู้เลี้ยงตัวอ่อนแล้วก็ใส่กลับเข้าไป ซึ่งวิธีนี้เนี่ยก็จะเพิ่มอัตราความสำเร็จค่อนข้างที่จะสูงนะครับอยู่ที่ประมาณของ GFC ประมาณที่ 72% ในขณะที่ค่ามาตรฐานเนี่ยอยู่ประมาณ 45-50 อันนี้ของ GFC หมายถึงการตรวจโครโมโซมด้วยนะครับ ก็ได้ rate นี้บริการที่ 4 จะเป็นการตรวจโครโมโซมบริการการตรวจNGS นี้เราจะตรวจเพื่อดูความสมบูรณ์ของตัวอ่อนว่าโครโมโซมใน23 คู่เนี่ยปกติหรือไม่
คัดเลือกตัวอ่อนได้
ก็จะเพิ่มอัตราความสำเร็จในการใส่ตัวอ่อนเข้าไปเป็นการตรวจคัดกรองขั้นต้นว่าเด็กที่ใส่เข้าไปครับมีภาวะที่จะเป็นดาวน์ซินโดรมไหม การลดความเสี่ยงนั้นไปนี่คือบริการที่ 4 ของเราซึ่งเราก็มีแลบของเราเองในส่วนนี้นะครับ แล้วก็ส่วนที่ 5 จะเป็นการฝากไข่ นะครับก็เป็นการแช่แข็งไข่กรณีที่คุณสุภาพสตรียังไม่อยากจะมีลูกในปัจจุบันแต่วางแผนในอนาคตก็สามารถที่จะมาแช่แข็งไข่ไว้ได้ก่อน ต้องเรียนว่าจริงๆศูนย์ให้บริการมีบุตรยากมีค่อนข้างจะเยอะและหลากหลายในประเทศไทยนะครับมีทั้งอยู่ในโรงพยาบาลรัฐเองแล้วก็เป็นคลินิกเฉพาะทางแยกออกมาแต่ทีนี้เนี่ยแต่ละที่ก็อาจจะมีกลยุทธ์ในการทำการตลาดไม่เหมือนกันนะครับบางที่อาจจะเป็น price นำแต่สุดท้ายเนี่ยในการรักษาครับมันอาจจะไม่ได้หนีกันมากนะถ้ามันขึ้นอยู่กับการคิดแพ็กเกจว่าคุณ cover อะไรไปบ้างแต่สุดท้ายแล้วครับเวลามาเปรียบเทียบราคากันอ่ะมันจะ ไม่ได้หนีกันเยอะถ้าคุณมีข้อมูลมากพอนะถ้าเปรียบเทียบโรงพยาบาลกับคลินิก เฉพาะทางที่แยกตัวออกมาเนี่ยคนส่วนใหญ่ก็อาจจะนิยมไปทางคลินิกเฉพาะทางมากกว่า
ครับ
เพราะว่าเป็นเหมือนกับเฉพาะทางด้านนี้
อืมครับ
นะครับหมอที่มาเปิดเนี่ยก็จะมีความรู้ทางด้านนี้โดยเฉพาะหลายคนอาจจะชินกับการที่ว่าหมอที่มีชื่อเสียง อันนี้แน่นอนนะครับว่าหมอมีชื่อเสียงมันต้องมีคือเขาก็ต้องมี success rate ที่ดีมาถึงมีชื่อเสียงมาแต่มันจะมีจุดอื่นๆนะครับที่อยากจะ เรามีการทำสื่อให้ความรู้มาโดยตลอดว่า ถ้าคนไข้จะรักษามีบุตรยากเนี่ยมีหลักๆที่คุณจะต้องดูนะคือจะต้องดูคุณหมอก่อนแหละมีประสบการณ์มากพอไหมนะครับเพราะว่าการกระตุ้นสูตรการรักษายาทั้งหมดจะอยู่กับคุณหมอ ประสบการณ์ของคุณหมอที่เยอะเนี่ยก็จะช่วยให้ success rate สูงได้ แลบ เพราะตัวอ่อนที่คุณได้เนี่ย แลบเป็นคนทำนะครับแลบเป็นคนผสมตัวอ่อนให้เลี้ยงตัวอ่อน นะครับแล้วก็เครื่องมืออุปกรณ์ที่ทันสมัย นะครับทีนี้ครับสามส่วนนี้เป็น3ส่วน ที่ถ้าคิดภาพง่ายๆนะครับตัวอ่อนต้องเดินทางไป
อ่า
ถ้ามีประสิทธิภาพนะครับมันก็จะเพิ่ม success rate ได้ ส่วนที่4ที่ GFC เรามีก็จะเป็นในส่วนของ CRM
ครับ
นะครับเนื่องจากอันนี้เราเล็งเห็นว่าคนไข้ที่มารักษากับเราเขาต้องเข้าใจขั้นตอนการรักษาต่างๆเป็นมุมที่เราจะเซิร์ฟให้กับคนไข้ ให้เข้าใจในมุมการรักษาว่า ถ้าการรักษานะเปอร์เซ็นต์ความเสี่ยง จุดไหนอยู่ในบ้าง
ครับ
เกิดถ้าไม่สำเร็จขึ้นมาเขาต้องมีคำตอบว่า ทำไมถึงไม่สำเร็จต้องเข้าใจใช่เพราะตอนนี้เรากำลังพูดถึงว่าการรักษาเนี่ยมันเป็นการเกี่ยวกับธรรมชาติครับ
ครับครับ
มันไม่มีการรักษาใดที่การันตี 100% อยู่แล้วเพราะฉะนั้นทุกจุดมันมีความสำคัญ
ครับ
การให้เขาเข้าใจถึงขั้นตอนการรักษาถือเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ
นอกจากคุณหมอนอกจากมุมมองของลูกค้าแล้วเนี่ย ในของทีมวิทย์นะครับมีความสำคัญขนาดไหนครับ
อย่างที่ผมเรียนมานะครับว่าคุณหมอเนี่ยต้องเก่งอยู่แล้วอย่างของเราเนี่ยมีคุณหมอเนี่ยท่านมีประสบการณ์มามากกว่า20กว่าปีขึ้นไปในการรักษาและที่สำคัญนะครับต้องจบทางด้านเทคโนโลยีช่วยการเจริญพันธุ์ด้วย ซึ่งแพทย์ของเราจบเฉพาะทางด้านนี้โดยตลอดทั้งหมด ส่วนของทีมนักวิทย์เนี่ยก็จะต้องจบทางด้านนี้เหมือนกันแล้วก็มีประสบการณ์ที่สำคัญคือประสบการณ์นะครับ
ครับ
ทีมนักวิทย์ของเราเนี่ยก็มีประสบการณ์มา20กว่าปีเช่นกัน23ปี
ครับครับ
เรามีแลบของตัวเราเองครับเพราะฉะนั้น criteria ในการกว่าที่เวลาเราทั้งเก็บไข่ออกมานำสเปิร์มออกมาการทำผ่าไข่เอาสเปิร์มใส่คือขั้นตอนพวกนี้ครับทุกอย่างมาเป็นโน้ตฮาวหมดเพราะฉะนั้นประสบการณ์ของนักวิทย์มีผลมากๆต้องนึกภาพอย่างนี้ครับว่าตัว
อืม
Success rate 73% ที่เรามีมาในปัจจุบันนี้เนี่ย มันไม่ใช่ว่าเกิดมาจากจุดจุดเดียว มันเป็นการส่งต่อ
หมายถึงมีรับหลายไม้ทำงานเป็นทีมใช่ไหมครับ
คุณหมอ ส่ง มือมาให้นักวิทย์ ทุกอันเนี้ยถ้าพลาดหนึ่งจุดเนี่ยเปอร์เซ็นต์มัน drop ไปละ นักวิทย์จะทำได้ก็ต้องมีเครื่องมืออุปกรณ์ที่ดีด้วย เครื่องมือที่ได้คุณภาพและใช้งานได้จริง ผลสุดท้ายปลายทางคือ CRM ที่ต้องคอยให้กำลังใจคนไข้ต้องคอยถาม ต้องคอยเตือนจังหวะการฉีดยาต่างๆเพราะ detail อ่ะทุกๆจุดน่ะ อย่างที่เรียนว่าผมเคยผ่านตรงนี้มาแล้วอ่ะ ความละเอียดทุกๆ ส่วนนะครับ ทุกๆเปอร์เซ็นต์ที่เพิ่มขึ้นมาสำหรับคนที่มารักษามันมีผลมากๆ1%ของแต่ละคนมันไม่เท่ากันนะคนที่มาหาเราคือคนที่มายากมากๆเพราะฉะนั้นตรงนี้เราต้องทำให้ ทุกจุดเนี่ย มีความหมายมีความสำคัญ
พอจะแชร์กลยุทธ์หรือเคล็ดลับอะไรได้ไหมครับที่จะสามารถให้ทีมงานที่เป็นแบบเหมือนเป็น core team ของเราอยู่กับบริษัทได้นานๆนะครับ
ครับแน่นอนว่าอย่างธุรกิจของเราเนี่ยครับตัวหลักๆเลย key man เนี่ยแน่นอนต้องเป็นคุณหมออยู่แล้วเทคโนโลยีช่วยการเจริญพันธุ์เนี่ยบุคลากรที่จบมาแต่ละปีน้อยมาก ต้องเรียนอย่างนี้ ปีหนึ่งเนี่ยประมาณหลัก 20-30 คนเท่านั้นเองที่ถามว่าหายากไหมหายาก แต่เนื่องจากอาจารย์เราอะครับอาจารย์พิทักษ์เองท่านเป็นอาจารย์อยู่แล้วนะครับท่านก็จะมีลูกศิษย์ลูกหาที่จบทางด้านนี้มาตลอด เพราะฉะนั้นเรื่องการที่จะหาบุคลากรเข้ามา สำหรับของ GFC เราอะเป็นจุดแข็งเพราะว่าใครที่จะเข้ามาในตลาดนี้เนี่ย จะมีปัญหาทางด้านนี้ แต่เราอะไม่มี ส่วนที่2ก็ส่วนของนักวิทย์ อันนี้เป็นส่วนที่เราเล็งเห็นแล้วว่ามีความสำคัญมากๆ อันนี้เลยเป็นที่มาของการที่เราระดมทุน ไปตึกพระราม 9เนี่ยนะครับ เพราะว่าเราจะมีศูนย์ training ที่นั่น ถามว่าปัจจุบันนี้เรามี train นักวิทย์ของเราเองไหมเรามี แต่ด้วยสถานที่ที่เรามีครับมันไม่เพียงพอ กับการที่เรามีแผนที่จะขยายในอนาคตเนี่ยทีมนี้เราต้องสร้างขึ้นมาให้มั่นคงกว่านี้ให้เยอะกว่านี้ นะครับ ส่วนเครื่องมืออุปกรณ์อันนี้คุณถ้าเกิดคุณมี budget คุณก็สามารถนำเข้ามาได้
ซื้อได้เหมือนกันใช่ไหมครับ
แต่การซื้อเข้ามาคุณก็ต้องมีโน้ตฮาวในการใช้ด้วย นะครับ แล้วก็ผมต้องเรียนว่าเครื่องมือต่างๆเนี่ย อุปกรณ์มันไม่ใช่เราซื้อมาเราก็ใช้มันทั้งอย่างนั้น อาจจะต้องมีสูตรมีโน้ตฮาวในการ
เข้าใจ
นะใส่น้ำยาอะไรของ
เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดใช่ไหมครับ
มาเป็นของเราเอง ถูกมันจะเป็นของเราเองอีกต่างหากที่เราจะต้องทำ R&D เข้าไป
ครับ
ลูกค้าของเราเนี่ยปัจจุบันนี้นะครับเราเป็นคนไทยเนี่ยอยู่ประมาณ 80% คนไทยคนไทยกับคนไทยนะครับแล้วก็จะมีคนไทยกับต่างชาติ แล้วก็ต่างชาติต่างชาติด้วยแต่ต่างชาติต่างชาติเนี่ยตอนนี้เราจะยังน้อยอยู่ เพราะเนื่องจากสถานที่ที่เรามีอะครับ ตรงสถานตรงพระราม 3เนี่ย
มัน ไม่ค่อยสะดวกนะแต่เป็นส่วนมากจะเป็นคนไทยตรงนั้น
ใช่ใช่มันเป็นแค่ชั้นหนึ่งแล้วตอนนี้มีเปิดชั้น2แล้ว แต่เวลาเราจะรับต่างชาตินะครับ มันก็ require เหมือนกับ service ที่เพิ่มเติมขึ้นมาจะต้องมีล่ามด้วย character เขามันก็อาจจะคนไทยอาจจะไม่ happy หรือเปล่าเพราะฉะนั้นต่างชาติก่อนนี้เราจะรับไม่ได้เยอะ หรือถ้าไม่มีเลยนะครับ เราโฟกัสเป็นคนไทยเป็นส่วนใหญ่ ส่วนรายได้ของเราเนี่ยก็แบ่งเป็น 5 บริการนะครับ ซึ่งรายได้หลักของเราอ่ะจะเป็นบริการตัวของ ICSI หรือเด็กหลอดแก้ว ตัวนั้นเนี่ยจะรายได้ของเราอยู่ประมาณ 70% นะครับ แล้วก็รายได้ตัวอันต่อมาก็จะเป็นการตรวจ NGS และตรวจโครโมโซมครับประมาณ 20 เหลืออีก 10%ก็จะเป็นการตรวจคัดกรองขั้นต้นกับ IUI แล้วก็การฝากไข่ ครับผม
2-3 ปีที่ผ่านมาวิกฤตโควิดเนี่ย GFC ได้รับผลกระทบเยอะขนาดไหนอะครับ
วิกฤตโควิดที่ผ่านมาครับเราแทบจะไม่ได้รับผลกระทบเลยเราเป็นเพียงไม่กี่คลินิกเท่านั้นที่ยังเปิดบริการมาได้โดยตลอดโดยที่ยอดไม่ได้ตกเล็กน้อยตกไม่ถือว่าเป็นประเด็นอะไรสำหรับคนไข้ที่ไม่สามารถที่จะเดินทางเข้ามาในคลินิกเรามี online conference นะครับและเนื่องจากเราเป็นคลินิกที่เป็น stand alone นะครับการควบคุมโรคเราค่อนข้างจะดีเรามีมาตรการในการป้องกันนะครับการระบาดของโควิดตั้งแต่ระลอกแรกเลยครับเราค่อนข้าง perform มาได้ค่อนข้างที่จะดี นะครับจนถึงปัจจุบันนี้เนี่ยการเติบโตเราเนี่ยมีสร้างจุดสูงสุดใหม่มาโดยตลอดนะครับเติบโตอยู่ต่อเนื่อง3ปีที่ผ่านมาเราก็โตอยู่ประมาณ 13% บวกๆมาตลอดนะครับเรามีห้องตรวจของเราเนี่ยอยู่ประมาณ3ห้องที่แบบเต็มนะครับแต่ว่าเราเริ่มมีเพิ่มเข้าไปอีก1ห้องมันก็จะเป็นห้องสเกลเล็กหน่อยนะครับ
ครับครับ
ด้วยคนไข้ที่เข้ามาจำนวนปริมาณค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ
ครับ
ทำให้ตอนนี้เนี่ยการรับเคสของเราอ่ะค่อนข้างที่แน่นต่างชาติเนี่ยเราไม่สามารถรับได้ละที่
อ๋อก็คือก็เรียกว่าเต็มแล้ว
สาขาพระราม 3ทีนี้เวลาเราพูดการเต็มอ่ะบางทีมันต้องดูนะครับว่าพื้นที่ในการรับคนไข้คือด่านหน้า ในการ consult ห้องหมอ4ห้อง มันจะมีพื้นที่แลบอีกซึ่งต้อง balance กัน ห้องแลบเนี่ยเรามีใช้ทั้ง train ด้วยทั้งเลี้ยงตัวอ่อนทำ
เรื่องนี้ก็อยู่ในคลินิกหมดเลยใช่ไหมครับอ่าครับ
operation อยู่ในคลินิกเหมือนกันหมด บางทีเราอาจจะมาถึงคลินิกแล้วทำไมคนก็ไม่เห็นมีเลย หลังบ้านนี่ยุ่งมาก ห้องเก็บเลี้ยงนี่แทบจะไม่มีที่เดินกันอยู่แล้วเพราะนั้นคลินิกพระราม3เราอะ cap เราค่อนข้างที่จะเต็ม แต่ก่อนจะถึงจุดนี้ครับมันเลยมีแผนที่ว่าเฮ้ยถ้าเราจะเติบโตกว่านี้เนี่ยมันต้องมีสถานที่รองรับแล้วนะ
ครับ
แล้วสถานที่รองรับอะครับมันต้องต่อยอดได้ด้วย
ครับครับ
มันก็เลยเป็นที่มาของที่ตรง คลินิกตรงพระราม9สุวรรณภูมิ ไอ้นั่นเนี่ยจะเป็นตึก6ชั้น นะครับซึ่งตึก6ชั้นเนี่ยเราก็จะแบ่งเป็นส่วนๆไปส่วนแรกจะเป็นพื้นที่เช่า นะครับส่วนที่2จะเป็นคลินิกรักษาผู้มีบุตรยากสำหรับ คนไข้ในประเทศซึ่งอันนี้ก็จะแบ่งเบาคนไข้ที่อยู่ที่พระราม3ให้ไปอยู่ที่สาขาสุวรรณภูมิพระราม9ได้ส่วนชั้น3ก็จะเป็นคนไข้ต่างประเทศโดยเฉพาะ
ครับ
นะครับชั้น4จะเป็นแลบตัวอ่อนซึ่งก็พื้นที่ก็จะต้องใหญ่กว่าที่สาขาพระราม3แล้วก็ชั้น5ก็จะเป็นแลบตรวจโครโมโซมของเรา กับห้อง seminar ซึ่งเป็นห้อง training ซึ่งห้องนี้ก็จะสามารถให้แพทย์
ครับ
นะครับเปิด seminar ให้คนไข้ train หมอด้วยกันหรือให้นักวิทยาศาสตร์ train นะครับแล้วก็ชั้นที่6ก็จะเป็นชั้นที่เป็นออฟฟิศของเรา ทีนี้ถ้าเกิดพูดถึง จำนวนห้องตรวจนะครับในแต่ละชั้นเนี่ยตึกสุวรรณภูมิพระราม9เนี่ยแต่ละชั้นจะมีห้องตรวจอยู่ประมาณ6ห้องถ้าเทียบกับของพระราม3พระราม3มีอยู่4ซึ่ง4ของพระราม3ครับมันเป็น4ที่เป็นห้องตรวจแต่ว่าแชร์ห้องซาวนะอัลตราซาวกัน หมายถึงว่าของพระราม3นะครับ2ห้องตรวจมีห้องอัลตราซาวด์1ห้อง แต่ของสุวรรณภูมิพระราม 9แต่ละห้องมีห้องอัลตราซาวด์เป็นของตัวเอง เพราะฉะนั้นช่วงเวลาในการรับคนไข้มันก็จะเยอะกว่า ถ้าเทียบห้องกับห้องของที่นี้ก็จะไม่เท่ากันละ สุวรรณภูมิพระราม 9จะสามารถรับ cap ได้มากกว่า
เรียกได้ว่าถ้าเติบโตไปเท่าหนึ่งก็ยังพอรองรับตรงนี้
ใช่ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย phase ในการเปิดสุวรรณภูมิพระราม 9อะครับ แต่ที่ผมเรียนว่ามีห้องตรวจทั้งหมดชั้นละ 6 ห้องเนี่ยจะเปิดทีเดียวเลยไหม เราคงไม่เปิดทีเดียวกันอย่างนั้น อันนี้เราก็ต้องเป็นการมอนิเตอร์แล้ว โดยการที่ manage ว่าโอเค กับคนไข้ที่มีกับแพทย์ที่มาอยู่ อัตราส่วนการเติบโตต้องเหมาะสมกันนะครับ ถ้าสมมุติว่า ห้องตรวจสมมุติเราเปิด 2 ห้องก่อน นะครับแล้วเราก็ดูว่า flow เป็นยังไง แต่ถ้าสมมุติมีคนไข้มากขึ้น เรามีห้องพอที่จะสามารถรับแพทย์เพิ่มขึ้นมาได้ เพิ่มอุปกรณ์เข้าไปได้
plan ว่าจะเปิดให้บริการได้เมื่อไหร่
ประมาณ quarter 1นะครับ
ของปีหน้า
ของปีหน้าครับ คือตัวคนไข้ต่างชาตินี่จริงๆมันก็คือเป็น new S curve ของเรานะครับ เพราะว่าต้องเรียนว่าก่อนหน้านี้เราไม่ได้ไม่มีคนไข้ต่างชาติสนใจ มีคนไข้ต่างชาติเนี่ยสนใจติดต่อเข้ามา แต่เราไม่สามารถรับได้
อ๋อเหรอครับ
เพราะ cap เราไม่มี
มีคนสนใจอยู่แล้วมีลูกค้าอยู่ในมือแล้ว
ใช่พื้นที่เรา มีคนไข้ติดต่อเข้ามาครับมีเอเจนซี่ติดต่อเข้ามาว่าเออสนใจส่งเคสมาให้เรา
ครับ
แต่เวลาเข้ามาครับเขาจะ take space เราไป ซึ่งเราจะต้องล็อก space ให้เขา
เข้าใจเหมือนไปรบกวนลูกค้าเดิม
ใช่ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเราเป้าหมายเราจริงๆเราคือโฟกัสคนไทยเป็นหลักอยู่แล้วเราไม่สามารถแบ่งตรงนี้ออกไปได้เพราะฉะนั้นการที่เราเพิ่มตรงนี้ขึ้นมาครับมันก็จะเป็นอีกยอดหนึ่งเข้ามาเลย ที่ผ่านมาเราเริ่มมีการออกโรดโชว์ไปต่างประเทศเพื่อหาเอเจนซี่ติดต่อคนไข้ที่สนใจที่จะเข้ามารักษามีบุตรยากในประเทศไทย ตั้งแต่ช่วงที่เปิดประเทศไทยครับ เราเริ่มมีทำแล้ว ก็จะหวังว่าตัวนี้พอเปิดไปแล้วมันก็จะเป็น new S curve ให้เรา
ครับ
ในการที่ตัวเลขที่จะ ขึ้นไปในทางกลับกันเนี่ยเราเองก็ยังโฟกัสในกลุ่มคนไทยคนไทยอยู่นะครับ เพราะว่า
ครับ
เรายังมองว่ากลุ่มคนไทยคนไทยอ่ะ มันยังมีอีกหลายภาคที่เราสามารถไปได้ ตอนนี้เราก็เข้าสู่สังคมสูงอายุแล้ว นะครับ สุดท้ายแล้วอะครับธุรกิจตัวนี้ผมมองว่ามันยังมีจุดที่ต้องสามารถที่จะเติบโตไปได้อีกไกล มันยังมีพื้นที่ที่เราสามารถอย่างเอาเฉพาะประเทศไทยอะครับ ยังมีหลายจุดที่เราสามารถไปเปิดได้
สมัยนี้คนแต่งงานช้าลงมีลูกช้าลงถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยเป็นเคสที่มี complication ค่อนข้างเยอะแปลว่าในอนาคตเนี่ยมีโอกาสไหมว่าตัว demand ตรงนี้มันก็จะเพิ่มขึ้นตามสังคม demographic ของคนไทยที่มันเปลี่ยนไปด้วยครับ
ถ้าเรามองเป็น generation แล้วกันนะครับว่า Baby Boomer มา X Y Z I
ครับ
พวกนี้เนี่ยถ้าเราดูอัตราการเกิดของประชากรนะครับ ทั้งโลกเลย จะค่อยๆน้อยลง นะครับ Baby Boomer นี่จะเยอะสุด เพราะเป็นช่วงที่เราใช้แรงงานกันพอจากนั้นเราเริ่มมีความรู้กันเราเริ่มจำนวนประชากรเราไม่ใช้ละ คนเริ่มมีความรู้เรื่องคุมกำเนิดมากขึ้น มีผลอะไรมีผลให้ประชากรเริ่มน้อยลง อย่างของเราเนี่ยประชากรตัวเลขล่าสุดนะครับแต่ที่ปีนี้จะมีสัก 700,000 คนเราเหลืออยู่แค่ 500,000 แล้วเปอร์เซ็นต์พวกนี้ครับจะลดลงเรื่อยๆ ซึ่งมองว่าอันนี้มันเป็นปัญหาระดับประเทศระดับโลกแล้วนะ
จะส่งผลต่อ GFC ป่ะครับ
ทีนี้ถ้าเกิดถามว่าคนเกิดน้อยลงมีผลกับเราไหม เรามองกลับกันนะครับเรามองกลับว่าจริงๆอันนี้เป็นโอกาสนะ แน่นอนว่าตอนนี้ สุภาพสตรีเก่งขึ้นนะครับมีความรู้มากขึ้นมีบุตรช้าลง เพราะอยากสร้างเนื้อสร้างตัว สร้างฐานะก่อนจุดนี้ มีลูกช้าแน่ๆละทีนี้เราจะทำไงในส่วนที่เราเป็น GFC เราจะมีโปรแกรมในการที่รณรงค์ให้ฝากไข่
ยังไม่แต่งไม่เป็นไรเราฝากไว้ก่อน
ไม่เป็นไรขอฝากไข่ไว้ก่อนนะครับเพราะในเมื่อคุณชอบมีตัวเลือก
ครับ
คุณอยากมีตัวเลือกในอนาคตตัวนี้แหละจะเป็นตัวเลือกให้คุณเพราะวันหนึ่งที่คุณประสบความสำเร็จแล้วเราก็มีตัวเลขตัวนั้นอยู่นะครับคนไข้ที่มารักษาเนี่ยถ้าเราดูตัวเลขโดยรวมนะครับเปอร์เซ็นต์ของ อายุของคนที่มีลูกเนี่ยตอนนี้เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆอายุ25ปีขึ้นไป 25-30 ปีเนี่ยมีเปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้น มาครับปีละประมาณ 2-3% แล้วในกลุ่มนั้นเองเนี่ยคนที่อายุ35ปีขึ้นไปเริ่มมีทรายว่ามีปัญหา ทางสุขภาพซึ่งส่งผลให้มีลูกยาก อันนี้คือผลที่เราได้จากที่มารักษากับเรานะครับเพราะพอตัวเลขตัวนี้มันเพิ่มมากขึ้นเนี่ยมันก็ทำให้เราเห็นแล้วว่าสุดท้ายมันก็ต้องกลับมาพึ่งเทคโนโลยีช่วยการเจริญพันธุ์ตรงนี้
ความสามารถในการแข่งขันของประเทศไทย ในฐานะศูนย์ของ IVF เนี่ยเทียบกับต่างประเทศหรือประเทศใกล้เคียงเนี่ยครับมันมีศักยภาพแค่ไหนครับเนื่องจากโอเคเรามีหมอที่เก่งเรามีราคาเราถ้าเทียบกับอย่างเพื่อนบ้านมีประเทศไหนที่เป็นคู่แข่งกับเราได้บ้างครับ
ก็จะมีพวกออสเตรเลียสิงคโปร์ แล้วก็ญี่ปุ่น มาเล
ครับค่าใช้จ่ายเขาน่าจะสูงกว่าเราหรือเปล่าครับ
สูงกว่าแต่เขาไม่ได้เยอะนะครับ
โอเคเพราะฉะนั้นก็คือยังถือว่าเป็นโอกาส
ทีนี้เนี่ยแต่ละที่ขึ้นอยู่กฎหมาย
อ๋อเนาะ
อันนี้จะเป็นข้อกำหนดอีกข้อหนึ่งที่จะส่งผล นะครับในการแข่งขันถ้าจะพูดถึงในงานแข่งขันนะครับ เพราะว่าการรักษามีบุตรยากอ่ะมันก็ค่อนข้างเซนซิทีฟนะมันเป็นเกี่ยวกับมันขึ้นอยู่กับกฎหมายย่อยๆของแต่ละประเทศว่าเอื้อในการรักษาตรงนี้แค่ไหน ครับ
แล้วถ้ามามองภาพย่อยล่ะครับเหมือนกับ คลินิกสำหรับผู้มีบุตรยากถ้ามองในแง่หนึ่งมันก็เป็นธุรกิจยอดนิยมเนาะก็จะมีเห็นคุณหมอมาเปิดคลินิกเล็กๆเต็มไปหมดเลยคือสุดท้ายแล้วมันจะกลายเป็นว่า supply มันมาเยอะแล้วคนก็ตัดราคาแข่งกันหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับ
ครับโอเคผมเรียนอย่างนี้ครับว่าเราเห็นมานะครับว่าอย่างการ price war เนี่ยมันเริ่มมีให้เห็น นะครับแต่สุดท้ายครับพอเรามานั่งเคาะกันดีๆการรักษามีบุตรยากครับปัจจัยเนี่ยมันอยู่ที่ยาต้นทุนยาเนี่ยไม่หนีกันเท่าไหร่หรอก นะครับทีนี้มันขึ้นอยู่กับเราว่า หลายๆคนน่ะผมเคยเห็นก็เขาก็มีไปรักษาตามที่แบบว่าราคาไม่ได้แพงอะไรแต่พอสุดท้ายบวกไปบวกมาไม่ได้หนีกันเยอะเพราะพื้นฐานนะครับเบสิกคือยาที่ต้องใช้อะครับมันมีคอสของมันอยู่แล้วแล้วพอเป็นการรักษาครับหลายๆครั้งเนี่ยการที่เป็นเน้นราคาอย่างเดียวมันก็ไม่ถูกต้องเพราะมันต้องมีเรื่องมาตรฐานต่างๆมันต้องมีเรื่องประสบการณ์ ผมอยากให้มองอย่างนี้ครับว่าตอนนี้ GFC เราอะด้วยสาขาที่เรามีอยู่ตรงพระราม3เนี่ยมันเต็มแล้ว การที่เราเปิดสาขาพระราม9เนี่ยครับมันเป็นการสร้างฐานในการโตครั้งใหม่ของเรา ตัวเลขของพระราม3เราเนี่ยอย่างที่เรียนว่าเราโตขึ้นมาอย่างตลอดทำ new high มาโดยตลอด นะครับการที่เรามีพระราม9เรามีศูนย์ train ของเรา เราคาดหวังอะไรนะครับเราคาดหวังว่าเราจะต้องมีกลุ่มนักวิทยาศาสตร์กลุ่มหนึ่ง ที่เพียงพอให้ผมสามารถขยายสาขาไปจุดที่ผมต้องการได้
อ๋อไม่ใช่แค่สาขานี้
ไม่ใช่สาขานี้ในขณะเดียวกันสาขานี้เนี่ยตัวมันเองอะครับมีชั้นที่รับคนไข้ขยายสาขาจากพระราม3ไป แล้วมันเป็นการ กระจายความเสี่ยงด้วยเกิดสาขาผม3ผมมีอะไรเกิดขึ้นผมมีสาขา ตรงนี้สามารถรองรับคนไข้ได้สามารถขยายฐานคนไข้ ของเรานะครับแล้วก็มี คนไข้ต่างประเทศเพิ่มเข้ามา และยังมีสาขาอุบลที่เราก็กำลังจะเปิดอยู่ นะครับต้นปีหน้าเหมือนกันต้องเรียนว่าแผนในอนาคตของเราครับเรามีการขยายอีกแน่นอน นะครับแต่เราก็จะขยายในจังหวะที่เรามีความพร้อมที่จะไป แล้วถ้าถึงวันนั้นเนี่ยเราสามารถขยายได้ค่อนข้างที่จะเยอะครับ